อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าปกติมันจะ error ขึ้น E42 แล้ว แต่ตอนนี้ผมลองถอดสาย connector มอเตอร์ล้อด้านขวานะครับ ปรากฏว่าอาการ error นี้หายไปแล้ว ล้อของหุ่นยนต์ทำความสะอาดสั่งมาแล้วเหมือนกันเลยนะครับนี่ที่ผมทดลองไปนะครับ ก็เพื่อความมั่นใจจะได้ไม่สั่งอะไรมาผิด สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการเช็คซ่อม หุ่นยนต์ทำความสะอาด Mister. Robot นะครับ อยู่ในกล่องตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า อาการเสียเป็นอย่างไรนี่ นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคู่มือแท่นชาร์จแบตแล้วก็ ตัวเครื่องตรงนี้ทางเจ้าของก็ ระบุอาการเสียมาด้วยนี่ อาการเสียคือขึ้น E42 ไม่ดูดผงเก็บถัง นี่นะครับ แล้วก็นี่ สิ่งที่ส่งมาให้คือคู่มือเครื่องดูดฝุ่นแท่นชาร์จบวกสายและรีโมท โอเคนะครับ ถือว่ารอบคอบมากในการแจ้งอาการเสียสำหรับ Mister. Robot รุ่นนี้นะครับ โมเดล รุ่นมันก็คือว่า Duo Wi-Fi Plus นะครับนี่ก็เดี๋ยวลอง test เลย กดปุ่ม power ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงผมกด start นะครับ
Cleaning start. Wheel overload.
คือตรงนี้ผมก็ฟังไม่ค่อยออกนะครับว่า ไอ้ตรงที่เสียงของหุ่นยนต์แจ้งมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือ โค้ด error ตรงนี้นะครับ นี่ สำหรับโค้ด error ขึ้น E42 ตามที่เจ้าของเขาแจ้งมาเลยนะครับ จากที่สังเกตนะครับ ถ้าตอนกดสตาร์ทเนี่ย ปกติมันจะต้องเดินหน้า แต่ว่าดูลักษณะแล้ว คือมันจะหมุนไปทางขวานะครับ เหมือนจะเลี้ยวขวาตลอดเวลาดูนะครับ เอาอีกทีนะ
Cleaning start.
นี่
Wheel overload.
นะครับ คือ โค้ด error E42 นะครับ ผมเปิดดูคู่มือแล้วนะครับ นี่ ตำแหน่งนี้ E42 คือ Right Wheel Overload Right Wheel ก็คือล้อขวา Overload คือล้อขวาไม่ทำงาน ผมก็ลองสังเกตดูแล้วนะครับว่า ปกติตอนกดสตาร์ท ล้อขวามันไม่หมุนเลย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้คือล้อขวานะ ฝั่งนี้ นะผมกดสตาร์ทดูนะ
Cleaning start. Wheel overload.
นี่ คือล้อขวาแทบไม่ขยับเลย ก็อาการนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ ล้อด้านขวาของตัว robot นะครับ หงายดู ล้อด้านขวาก็คือด้านนี้นะครับ อาจจะมีปัญหา นะครับเมื่อ โปรแกรมเครื่องสั่งงานมาแล้วล้ออาจจะไม่หมุนหรือไม่ก็ อาจจะ หมุนแล้ว แต่อาจจะดึงกระแสมากซึ่งทำให้เกิดการ error ได้นะครับเดี๋ยวลองแกะเช็คตัวล้อขวาดูก่อนครับผมเมื่อเราหงายดูด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมี mark ตำแหน่งล้อของเขาไว้อยู่แล้วนี่อันนี้คือ L แล้วก็ฝั่งนี้คือ R นะครับนี่ถ้า จับตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาด วางไว้แนวตั้งจะอยู่ด้านนี้นะครับแต่ว่าถ้าหงายขึ้น นี่เมื่อผมหงายขึ้นล้อด้านนี้จะเป็นล้อด้านซ้ายนะครับ บางคนอาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะงงนะครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนเพราะว่าโค้ด error ของเครื่องแจ้งมาบอกว่าล้อด้านขวาผิดปกติ นี่แต่ ตรงนี้นะครับตำแหน่ง L ตอนนี้คือ R R คือ right right คือขวานะครับแต่ว่าที่เราเห็นคือล้อด้านนี้มันไม่ค่อยขยับ นะครับถ้ามองด้านบนคือล้อด้านขวาแต่ถ้าหงายขึ้นกลายเป็นล้อด้านซ้ายแล้วก็ตำแหน่ง mark คือ L L คือ left คือด้านซ้ายนั่นเองเพราะฉะนั้นผมก็จะ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งอะไรมาผิดนะ อะไรอาจจะแพงนะครับรุ่นนี้ ก็ผมจะลองถอดดูนะอันนี้มันไม่ค่อยหมุนใช่ไหมครับถอดเช็คดูนะครับแกะมาเลยมันจะมีสกรูล็อกอยู่3ตัวนะครับนี่เป็นฝาปิด ลักษณะก็จะประมาณนี้เมื่อเราถอดฝาครอบออกแล้ว ก็ตรงนี้เป็นสปริงนะครับหากล่องมาใส่ด้วย เราดึงล้อออกมาเลยครับ ตัวล้อก็จะมีสาย connector สายไฟนั่นแหละครับผมนี่แบบนี้นะ ตำแหน่งนี้ คือผมจะลองถอดออกนะครับถอดสาย connector ออกดูแล้วลองเสียบเข้าไปใหม่ นะครับประกอบเข้าไปโดยไม่ประกอบล้อตรงนี้ดูว่ามันจะขึ้น error อะไรอีกหรือไม่ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม นี่ ใส่สปริงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ test ว่าเป็นล้อด้านไหนกันแน่ที่มันมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้มันขัดแย้งกันอยู่คือถ้าเราซื้อมาเปลี่ยนทั้งคู่ มันก็จะทำให้เราเสียเงินเยอะนะครับค่าอะไหล่อาจจะแพงเลยแหละ สำหรับหุ่นยนต์ทำความสะอาด ตอนนี้ผมถอดสาย connector ออกแล้วแล้วก็จะหงายขึ้นเลยนะครับ หงายขึ้นลองเปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนแล้วก็เปิดเครื่อง
System rebooting. Please wait.
ลองกดดูนะครับ
Cleaning start.
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าปกติ มันจะ error ขึ้น E42 แล้วแต่ตอนนี้ผมลองถอดสาย connector สายไฟที่จ่ายให้กับมอเตอร์ล้อด้านขวานะครับ ปรากฏว่าอาการ error นี้หายไปแล้ว อันนี้เป็นการยืนยันและก็เป็นการ confirm เลยว่า ล้อด้านขวาฝั่งนี้มีปัญหานะครับ นี่ ล้อด้านนี้มีปัญหา นี่ นะครับตอนที่เราเสียบ connector คือมันไม่หมุนมันพยายามจะหมุนแต่มันไม่ได้นะครับ แจ้งมาว่าขึ้น E42 ก็คือล้อด้านขวา overload อาการ error ไม่มีนะครับโอเคก็ตามนี้ ปิดเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับ ล้อฝั่งนี้ เมื่อหงายขึ้นก็จะกลายเป็นล้อด้านนี้นะครับก็คือล้อถ้าตำแหน่งคือล้อซ้ายนะครับถ้าเรามองด้านบนคือตรงนี้คือล้อด้านขวา นี่ก็ถอดออกมาเลยครับผม นี่นะครับ นี่ ก็ ถ้าหงายขึ้น ล้อเขาจะมี mark ไว้เลยนะครับตำแหน่ง L L คือซ้ายนะครับ left ซ้าย แต่ถ้าอาการที่เครื่องแจ้งมาบอกว่าล้อด้านขวาก็คือตำแหน่งนี้แหละครับผมเพื่อเป็นการยืนยันก็ทำตาม ที่ผมทดลองไปนะครับก็เพื่อความมั่นใจจะได้ไม่สั่งอะไรมาผิด นี่ก็เอาตัวนี้ไปเทียบซื้ออะไรได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ผมได้สั่งอะไรก็คือล้อของหุ่นยนต์ทำความสะอาดสั่งมาแล้วเหมือนกันเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็สั่งจากเพจออนไลน์ที่เขาขายเกี่ยวกับอะไหล่ของหุ่นยนต์ทำความสะอาดโดยตรงนะครับนี่ได้มาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำการเปลี่ยนเลยครับครับผมทีนี้ก็เริ่มทำการเปลี่ยนเลยนี่จับตัว robot หงายขึ้นเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็นี่ นะครับเสียบสายมันจะมีด้านหนึ่งนะ connector ถ้าเสียบไม่เข้ามันจะมีด้านหนึ่งนะครับใส่ด้านเดียวเท่านั้นเองนะครับป้องกันการใส่ผิดขั้วเขาก็จะมีด้านของเขานะครับ นี่เห็นไหม เสียบเข้าไปเลย เท่านี้เองนะครับ เสียบสายเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปตำแหน่งเดิมวางตำแหน่งเดิม นี่ ประมาณนี้ละ ก็เอาฝาครอบแล้วก็สปริงใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมเลยนะครับ นี่วางสปริงเข้าไปตรงตำแหน่งนี้ จัดให้ลงล็อกแล้วก็ขันสกรูเท่านั้นเอง ขันสกรูให้ครบทั้ง3ตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาทดลองกันเลย จับหงายขึ้นแล้วก็ทดลองกันเลยนะครับ ผมเปิดสวิตช์เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power
System Rebooting. Please wait.
ลองเลยนะครับ กดสตาร์ทเลย
Cleaning start.
นะ เอาบนโต๊ะทำงานเลยนะครับดู ดันนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ มันจะไม่ตกนะ ของเรานี่แหละครับจะตก เพราะปกติเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ มันก็จะ error แล้ว แต่ตอนนี้ไม่ error นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็เดี๋ยวลองพื้นกว้างๆเลยนะครับนี่กดเลย
Cleaning start.
ไปแล้วนะครับ ก็จะทำความสะอาดตามผนังตามซอกนี่ ก็น่าจะใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะปกติ ที่เรา test ตอนนี้มันจะ error แล้วนะครับ จับขึ้นมาวางข้างบนดู ครับก็ส่วนอาการที่เจ้าของเขาแจ้งมาบอกว่าไม่ดูดฝุ่นเข้ากับถังเก็บฝุ่นตรงนี้ ผมได้เช็คและสังเกตดูแล้วนะครับ ก็สังเกตตรงบานพับสีขาวตรงนี้ เวลาเปิดเครื่องไอตัวบานพับนี่มันเปิดขึ้นนะครับ แสดงว่ามอเตอร์ดูดฝุ่น ตรงนี้ยังทำงานปกติอยู่ บานพับมันจะ เปิดปิดนะครับ ก็สังเกตตรงนี้แสดงว่าที่มันไม่ดูดฝุ่นก็น่าจะเกิดจากอาการ error นั่นแหละครับ ก็ตรงนี้ถือว่า ใช้งานได้แล้วตามปกตินะครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางการเช็คการซ่อมหุ่นยนต์ทำความสะอาด Mister Robot รุ่น wifi Duo plus นี่สรุปสาเหตุก็คือว่า ล้อด้านขวานะครับที่มันเสียถ้าจับดูหรือว่าลองหมุนดู มันจะรู้สึกว่าฝืดกว่าล้อด้านซ้ายนั่นเอง นี่นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นแนวทางในการเช็คที่สำคัญก็คือว่าในคู่มือของตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เขาจะแจ้งระบุ อาการ Error โค้ด Error ไว้อยู่แล้วนะครับ E42 เท่ากับว่า E42 ก็คือ Right Wheel Overload ก็คือล้อด้านขวาทำงานผิดปกติ เพื่อเป็นแนวทางในการเช็คในการวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ในคลิปนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ